ล่าสุดลูกสาวฉัน Baby Monster รันทุกวงการไม่เกินจริงเธอ วงการเกมก็รันนะคะ ตอนนี้พรีเซนเตอร์นะคะ PUBG ค่ะทุกคน ใครที่ลบแอปไปแล้วก็ขอความกรุณา โหลดมาใหม่นะคะ เพราะว่าลูกสาวเป็นพรีเซนเตอร์ตอนนี้ ล่าสุดนะคะ PUBG ค่ะทุกคนเกมที่เราเล่น ๆ กันนั่นแหละ ได้มีการเปิดตัวพรีเซนเตอร์นะคะ นั่นก็คือ Baby Monster ซึ่ง Baby Monster ในรันทุกวงการไม่เกินจริงเธอ ไม่ว่าจะเป็นวงการแฟชั่นนะคะ วงการกีฬานะคะ วงการเพลง วงการสกินแคร์สาย beauty ล่าสุดมาวงการเกมแล้วค่ะ วงการเกมไม่เกินตัว ไม่ไกลตัว คาดว่าผู้บริหารน่าจะเห็นถึงศักยภาพของ Baby Monster แล้วก็คาแรคเตอร์ของน้อง Baby Monster เนี่ย มีความเหมาะกับ PUBG มาก ๆ นะคะ fierce fierce เอยแล้วก็ดูเป็นเด็กรุ่นใหม่ ดูเป็นวงแบบ rookie หน้าใหม่ที่กำลังมาแรง เหมาะกับเกมดุดันแบบ PUBG นะทุกคน อ่ะบอกเลยว่าปังมาก ๆ นะสำหรับ Baby Monster รอติดตามเลยนะคะทุกคนเขาเขียนว่า coming soon นะคะ ยี่สิบเอ็ด มีนาวันพรุ่งนี้นะคะ น่าจะมีอะไรเซอร์ไพรส์แน่นอน ฉันเดาว่าปล่อยคงปล่อยคลิปอะไรเงี้ยล่ะ รอดูเลยนะคะทุกคนว่าไปแล้วเพื่อนทุกคนรักคิดเห็นกันเรื่องนี้บ้างมินในใจรู้